สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั้งครับ
SCP Thailand Channel กับรายการลัดรอบขอบสนาม วันนี้เราจะมาพบกับ
คุณเป็นต่อนวัฒน์นะครับ แล้วก็คุณอ้นสตาครับวันนี้ก็เป็นอีก2ศิลปินที่มาร่วมกับทีมศรัทธาพระมหาสมปองครับ
ครับ
ก็ เป็นปรากฏการณ์ที่แปลกหน่อยนะที่แฟนผีมาเตะให้กับลิเวอร์พูล
ผมลิเวอร์พูลครับ
อ๋องั้นรอดไปฮะเลือกทีมถูกแล้วครับ
ผมลิเวอร์พูลครับ
คือสำหรับผมอ่ะ
คือคุณไม่ต้องพูด คุณไม่ต้องพูด
ไม่พูดไปแล้ว
เมื่อคืนอ่ะเมื่อคืนกี่โมง
เดี๋ยว แหม
เมื่อคืนยื้อกันไปเยอะไปหน่อย
โอ้ยเขาเหลือ10 คนเนี่ยคุณเกือบตาย
อ่ะ เข้างานดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว
ก็ถือว่าอันนี้เป็นสีสันนะครับ แล้วก็มาสร้างบรรยากาศดีๆครับ เพื่อหารายได้ให้กับ
ครับผมก็บ้านเด็กกำพร้าใช่ไหมนกขมิ้นนั่นเอง
บ้าน
ใช่ครับ
นะครับผมก็เราสองคนพอรู้ข่าวว่าเป็นโครงการดีๆแบบนี้ก็ตอบรับเลยครับผม
ทั้งที่ว่าทั้งคู่ก็งานเยอะนะฮะก็ยังรีบเคลียร์งานแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ก็เป็น จริงวันนี้ก็ได้เจอพี่ๆหลายทีมนะครับจริงๆก็มีหลายทีมมากเลยมีทั้งที่อดีตทีมชาตินะครับแล้วก็มีทีมชาติไทยด้วยแล้วก็มีพี่ๆในวงการ
ครับ ใช่
ซึ่งเล่นฟุตบอลด้วยกัน
ครับ
ถึงแม้ว่าเราอยู่คนละทีมแต่บางทีเราก็ไปเตะทีมเดียวกันก็มี
ใช่ใช่
สลับเสื้อกันไปมาเลยครับ
สลับเสื้อกันไปมาแล้วครับวนไปวนมาครับก็
มันก็จะวนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยครับ
โดยเฉพาะทีมศรัทธาทราบว่ามาทั้งหมด3คันรถบัสนะฮะมาเตะอย่างเดียวนะ
โอ้โห ครับผม
เยอะมากครับ
ดีครับเป็นถือว่าเป็นโครงการที่ดีครับแล้วก็อยากให้มีแบบนี้ให้เรื่อยๆครับให้เด็กๆไม่อาจจะเป็นโรงเรียนเดียวอาจจะเป็นโรงเรียนอื่นๆที่เขายังต้องการ
ใช่ครับนั่นหมายความว่าอันนี้จะไม่ใช่โครงการแรกและโครงการสุดท้ายแน่นอนที่เราศิลปินอย่างพวกเรานะครับมาร่วมกันเพื่อหารายได้แล้วก็ไปบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเขาเหล่านั้นนะครับก็มาร่วมกันครับท่านที่อยู่
ครับ ครับผม
ละแวกใกล้เคียงทราบข่าวอะไรมาก็มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ
เดี๋ยวขอถามเรื่องผลงานก่อน ตอนนี้ทั้งสองคนน่ะมีผลงานอะไรบ้าง
โอนก่อนเลย
ครับตอนนี้ครับก็กำลัง on air อยู่นะครับทางช่อง 7 HD นะครับเรื่องปีกหงส์นะครับทุกวันพุธพฤหัสนะครับ
ครับ
เวลา 20:20 เป็นต้นไปนะครับทางช่อง 7 HD ครับแล้วก็มีถ่ายละครเรื่องธิดาวานรอยู่ครับ
ที่ได้มา
ครับผมสำหรับผมนะครับตอน
ไม่มีครับ
มีครับ ตอนนี้ก็มีรีรันนะครับทางช่อง PPTV นะครับฝ่าดงพยัคฆ์นะครับตอน 10 โมงเช้านะครับผมแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องดงพญาเย็นนะครับทางช่องวันนะครับผมมกราได้ชมแน่นอนครับ
อืม ครับ
ครับก็ฝากผลงานทั้งสองท่านไว้ด้วยนะครับ
ครับ แล้วช่วงนี้ก็ยังช่วงในโควิดอยู่ยังถือว่ายังไม่
ครับ
ไม่ 100%
แน่นอน อยากให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากแฟนๆ Thailand SP Channel แล้วก็แฟนๆทางบ้านด้วยว่าเราควรเป็นปฏิบัติตนยังไงนะครับ
ครับก็ในส่วนของตัวอ้นนะครับก็อยากจะฝากถึง พี่ๆหลายๆคนนะครับที่อยู่ทางบ้านครับคือการที่เราจะไปพบปะคนเยอะๆแบบนี้เนี่ยเราจะต้องมีการป้องกันตัวเองนะครับอย่างแรกเลยครับร่วมกันรณรงค์ใส่แมสนะครับ
ครับ
ซึ่งเห็นทางยุโรปแล้วเนี่ยมีการรณรงค์แบบว่าการใส่แมสอาจจะเป็นความเชื่อในแบบเดิมๆที่ว่าการใส่แมสแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคนป่วย
อืม อืม
ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคระบาดซึ่งตอนนี้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยวันละ 40,000 คนเนี้ย
ครับ ครับ อืม ครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเป็นระดับ 2นะครับรองจากญี่ปุ่นอันดับ 2 ของโลกนะครับที่ป้องกันโรคโควิด -19 ได้ดีมากๆนะครับก็ฝากหลายๆคนด้วยแล้วกันครับ
ครับ ก็อย่างที่คุณอ้นพูดแหละครับ ก็คือว่าจากเดิมที่ปกติคนใส่แมสคือคนป่วย แต่ตอนนี้การใส่แมสคือป้องกันไม่ให้ป่วยนั่นเองนะฮะก็
ใช่ครับผม
คุณต่อมีส่งท้ายนิดนึงครับ
อ๋อ ครับผมก็สำหรับผมนะครับทุกอย่างก็เหมือนน้องอ้นพูดมานะครับก็แต่ทุกอย่างนี้ต้องเริ่มกับตัวเองก่อนนะครับ
ก็เปลี่ยนเพจนะฮะ
ใช่การรักษาเนี่ยต้องเริ่มจากตัวเองก่อนใส่แมสล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับแล้วก็ไม่ไปในที่ที่มันเสี่ยงถ้ามีอาการป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็รีบไปพบแพทย์ดีที่สุดครับ
อย่างเราวันนี้ก็คือกำลังเล่นบอลก็ยังไม่แต่น้องจิ๊บชยดานี่คือนี่คือเขาใส่
ครับ
อันนี้พวกเราคือตอนนี้ลงเล่นบอลพอเล่นบอลเสร็จแล้วก็มา
ใช่ครับก็ทำความสะอาด
ครับ
ก็ฝากไว้เหมือนเดิมครับก็คือเว้นระยะห่างระหว่างสังคมนะครับเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลครับสวมหน้ากากอนามัยป้องกันล้างมือบ่อยๆรักษาสุขภาพทุกท่านวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านครับที่ให้เกียรติกับทางรายการลัดรอบขอบสนามของ SCP Thailand Channel มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยก็ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ